นิสัยเล็กๆน้อยๆบางอย่างที่เราทำทุกวัน อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลกับความ productive ของเราได้ เรามาดูกันว่า 10 สิ่งที่เราควรเปลี่ยนแปลงในชีวิตมีอะไรบ้างนะคะ 1. วางแผนชีวิตตั้งแต่ก่อนนอน ก่อนที่เราจะเข้านอน ให้หยิบกระดาษมาเขียนสิ่งที่ตั้งใจจะทำในวันพรุ่งนี้เอาไว้ จะได้มองเห็นภาพคร่าวๆว่าวันพรุ่งนี้เรามีอะไรต้องทำบ้าง เพราะบางครั้งที่เรารู้สึกไม่ productive เพราะไม่รู้ว่าต้องทำอะไรบ้าง ถ้าหากเขียนไว้ เราก็จะได้มีแผนและมองภาพออกได้ 2. อ่านหนังสือก่อนนอน ดีกว่าหยิบโทรศัพท์มาไถโซเชียลมีเดีย เพราะหนังสือช่วยให้รู้สึกผ่อนคลาย ไม่นึกถึงความคิดแย่ๆ ยิ่งถ้าหนังสือนั้นมีแต่เนื้อหาดีๆ ก็สามารถช่วยให้เรารู้สึกดีก่อนนอนและนอนหลับได้ดีมากขึ้น 3. ไม่หยิบมือถือมาเช็คโซเชียลมีเดียเป็นอย่างแรกของวัน หลังจากที่นาฬิกาปลุกแล้ว บางทีเราก็หยิบมือถือขึ้นมา เข้าไปเช็คไลน์เช็คโซเชียลมีเดียทำให้ต้องใช้เวลาอยู่สักพักหนึ่งกว่าจะลุกจากเตียงไปได้ ซึ่งนี่เป็นนิสัยที่ทำให้เราต้องใช้เวลามากกว่าเดิมในการเตรียมตัว แถมยังเป็นกิจกรรมที่กระตุ้นให้สมาธิของเราวอกแวกได้มากกว่าเดิมอีกต่างหาก ดังนั้นสิ่งที่เราควรทำเพื่อแก้ไขปัญหานี้ คือเมื่อได้ยินเสียงนาฬิกาปลุกให้ลุกจากเตียงทันที ไม่มีการนอนต่อหรือหยิบมือถือมาเล่นหลังจากนั้นให้เก็บที่นอนค่ะ การเก็บที่นอนเป็นการช่วยให้เรารู้สึก productive มากขึ้น ซึ่งเป็นความรู้สึกด้านบวกที่สามารถสร้างได้เป็นสิ่งแรกของวัน นอกจากจะเก็บที่นอนทุกเช้าแล้วนะคะ ในแต่ละสัปดาห์เราควรหาเวลาจัดห้องของตัวเองด้วยเช่นกัน ถ้าจะให้ดีเลยคือเก็บห้องทุกคืนหลังจากที่เราใช้งานเสร็จ โดยเฉพาะโต๊ะอ่านหนังสือที่มักจะรกเสมอหลังใช้งานในวันนั้น ให้เราเก็บโต๊ะเคลียร์ให้เรียบร้อยก่อนใช้งานในวันถัดไป โต๊ะเรียนที่สะอาดเรียบร้อยจะสามารถช่วยดึงดูดให้เราอยากอ่านหนังสือได้มากกว่าใช้ Habit Tracker สร้างนิสัยที่ต้องการ เราทุกคนที่อยากจะเปลี่ยนตัวเองให้ดีขึ้น สิ่งหนึ่งที่ต้องเปลี่ยนแน่ๆคือนิสัย หรือพฤติกรรมที่เราทำในแต่ละวัน เพราะสิ่งเล็กน้อยที่เราทำทุกวันนี่แหละค่ะ ที่จะมีผลกระทบต่อความสำเร็จของเราในระยะยาวได้ บางคนอยากเล่นกีตาร์เป็น แต่จับกีตาร์ได้แค่วันสองวันก็เลิกแล้ว แบบนี้ไม่รอดแน่ๆ ดังนั้นเราจึงควรใช้ Habit Tracker ช่วยติดตามเปลี่ยนนิสัยของเราให้ได้ 7. จิบน้ำบ่อยๆ น้ำเป็นองค์ประกอบที่สำคัญมากในสมอง ถ้าหากเราขาดน้ำก็จะทำให้สมองของเราล้าได้ ให้วางขวดน้ำเอาไว้ใกล้ๆตัวเราตลอด เช่นถ้าต้องใช้เวลาส่วนใหญ่อ่านหนังสือ ก็ให้วางขวดน้ำไว้ใกล้ๆโต๊ะเรียน เราจะได้หยิบมาจิบน้ำได้บ่อยๆ 8. ออกไปเดินเล่นสูดอากาศในที่ธรรมชาติบ้าง ถ้าบ้านใครอยู่ใกล้สวนหรือบริเวณที่มีต้นไม้เยอะๆ ให้เราออกไปเดินสูดอากาศดีๆสัก 5-10 นาที สามารถช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลายและสดชื่นขึ้นได้ 9. ใช้ดนตรีช่วยปรับอารมณ์ ย่อมมีบางวันที่เราจะรู้สึกเศร้า โกรธ หรือท้อแท้ได้ แต่เราไม่ควรฟังเพลงเศร้าเพื่อตอกย้ำตัวเองต่อ เราควรเลือกฟังเพลงที่มีจังหวะสนุกสนาน เพิ่มกำลังใจ ทำให้เรารู้สึกอารมณ์ดีขึ้นมาได้ และสุดท้าย นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ เรียกได้ว่าแทบจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ เพราะหากเรานอนหลับเพียงพอ เราย่อมมีพลังที่จะทำสิ่งต่างๆตามเป้าหมายของเราได้ แถมใน iPhone ยังช่วยให้เราตั้งเวลานอนตามเป้าได้ง่ายขึ้น ควรนอนให้ได้อย่างน้อย 7-8 ชั่วโมงนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์บอกมาด้วยนะคะว่ากิจกรรมไหนที่ทำแล้วรู้สึกว่าช่วยได้เยอะที่สุด หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่มาจะได้แชร์ข้อมูลดีๆแบบนี้อีกนะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันค่ะ สวัสดีค่ะ